โรยเกลือ โรยเกลือไปนะจ๊ะ แล้วก็ลูบไล้ โอ้ เอาใส่เลยค่ะ โห นี่
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมาทำ โดนใช้โดนพ่อตาใช้ให้มาย่าง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ โดนบังคับมาเป็นพิธีกรนะคะ โมก็ยุ่งๆเนาะทำงานอยู่อย่างเงี้ย บอกจะทำกับข้าวเย็น จะทำตั้งแต่อยู่ในป่าแล้วพอดีมียุงก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ ปลาเผา น้ำปลาหวาน สะเดา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เออ แล้วคือประเด็นคือโมอะตัดคลิปอยู่ใช่ปะ แล้วแม็กก็ให้มาถ่ายคลิปอะ คิดดูแล้วจะตัดคลิปเสร็จเมื่อไหร่ แล้วพอคอยดูนะ พอถ่ายคลิปเสร็จนางจะบอกว่าทำคลิปยัง ทำคลิปเสร็จยัง อะไรเงี้ย คือน่าเบื่อมาก แต่ต้องมาถ่ายแบบ ต้องมาเป็นตากล้องให้ ต้องไปเป็นพิธีกรให้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
หมดเลยนะ
<chuckles>
หมดเลย
อ่ะ ทำเลย ทำเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ ปลาช่อนนาเผาเกลือหน้าบ้าน เป็น Family โมมากิน
อืม Family โมมากิน
ไปกินที่อื่นมาเยอะแล้ว
เออ
ก่อนอื่นเราก็จะเป็นคนดังก่อน
ช่องตัวเองอ่ะ เออ ให้โมถ่ายได้นะ
ขอลายเซ็นด้วยนะคนดังอ่ะ
ให้โมถ่ายได้นะ แต่ว่า พอถ่ายเสร็จนะถามช่องโมละ ตัดคลิปเสร็จยังเงี้ย ไม่ชอบ แต่ไปดู ไปดูแม็กทำดีกว่า
คนดังไฟ
ตอนนี้ อ่ะ คนดังไฟเหรอ ตอนนี้แม็กก็เริ่มนะคะ เอาถ่านมาก่อไฟและ เปลี่ยนสถานที่ location ที่แรกในป่า แล้วก็มาเป็นหน้าบ้าน เพราะว่าในป่ายุงเยอะ
ห่วงเมีย ก็ยุงกัดเมีย
ห่วงเมีย อื้อหือ ห่วงเมีย แหม นี่ก็ จุดเตาเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันจะ ไฟมันจะขึ้นมาหรือเปล่า ทำแอคไปงั้นแหละ
ดูถูกดูถูก
ไม่เงยหน้ามามั่งล่ะ
เจนเจนครับ
<chuckles> เฮ้ยมัน เฮ้ย ท่าทางมันได้ว่ะ มันเหมือนมันมีไฟอ่ะ เฮ้ยเอาเรื่องมาจุดไฟติดว่า เฮ้ยไฟลุกด้วย โอเควิชาลูกเสือผ่านนะ เออใช้ได้ใช้ได้ นี่ค่ะเดี๋ยวให้แม็กไปทำแป๊บหนึ่งนะมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่เกลือแล้วก็ยัดตะไคร้กันนะคะ นี่ โหปลาตัวใหญ่มากอะ นี่โดยเชฟแม็กนะคะ เราก็ทำการล้างอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะยัดตะไคร้ไปแล้วก็โรยเกลือค่ะก่อนที่จะนำไปปิ้งเนาะ นี่ค่ะ ขอดูหน่อย ยัดใส่ปากเหรอ
อืม
<laughs>
อย่า
เอาอะไรปะคะ ปลาค่ะทำปลาค่ะนี่
ครับ
เขาก็ถามว่าทำอะไรนะคะเห็นแม่ทำก็นึกว่า เออ ทำกับข้าวได้ด้วยเหรอคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อืมก็ยัดลงไปค่ะ โดยพ่อหนุ่มนะ เออเป็นอย่างนี้ละ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็จะทำการ
เกลือ
โรยเกลือ
อุ๊ย
โรยเกลือไปนะจ๊ะแล้วก็ลูบไล้ ลูบไล้ คือต้องทาเยอะแค่ไหนอะคะ
ไม่ทาเยอะหรอกทาแค่นี้แหละ
อืม ทำเป็นรูปแป้งสาวๆเลยนะ ปลาประมาณสองกิโลได้ไหม
น่าจะรู้ว่า
ประมาณโลกว่าๆสองกิโลเลยเนาะ เป็นแบบบ่อบ่อแบบว่าชาวบ้านชาวบ้านนะนะ
ใช่ครับ
โรยลูบไล้โรยลูบไล้นะคะ มาดูกัน
<laughs> ตะแกรงวิเศษ
ต่อไปก็นำตะแกรงมานะคะ ตะแกรง
เราจะเคลียร์ถ่านก่อน
เคลียร์ถ่านก่อนไง อ้าว โอ้อ้าวใส่เลยค่ะ โห นี่
แล้วก็จะย่างไปทีละ
ทีละข้างเหรอ
ส่วนก็เลย อืม
ทีละโซน นี่ ไฟไม่แรงไปใช่ป่ะเชฟ
ไม่ใช่ครับ
เออ ชอบเลยค่ะอย่างเงี้ยอืมอืมอ้าว <laughs> อะไรเข้าสิงคะ หันหน้ามาหากล้องหน่อยเร็ว <laughs> พูดไม่ออกนะคะเวลามีไมค์มีกล้องนะ มือมา
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมาทำ โดนใช้โดนพ่อตาใช้ให้มาย่าง
อะไรอะไรอะไรโทษพ่อตาใช่ไหมเนี่ยฮะนี่นี่รักเมียจริงๆหรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> พ็อปอะไรพร้อมเลยนะเออ เฮ้ย แล้วมีที่คีบกลับหรือยังอ่ะ โอ้โห
มี มีครับ
ฮะ
มีครับ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
<laughs>
<laughs>
บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะ ก็กินปลากัน
กินเบียร์กัน
ฮะ
กินเบียร์ครับ
กินเบียร์ด้วยเหรอ เฮ้ย แอลกอฮอล์
แอลกอฮอลิซึม ไฟมันแรงนะครับ
นี่ค่ะ เออไฟมันแรง
เราก็ต้องขยัน
กลับ
ดู
เออ ดูมันหน่อยอืม
อืม
เออ มันเหมือนจะไหม้อะค่ะ คุณแม็ก
ไม่เหมือนเราไหม้แล้ว
ไหม้เหรอ
<chuckles>
เอาเบาไฟหน่อยไหม
เบาไม่ได้ ไม่มีขี้เถ้า
อ๋อ
ไม่เป็นไรอืม
เอาแล้วเราจะได้กินดีๆไหมเนี่ย
อ่ะ ถ้างั้นเขาจะเรียกปลาเผาไง
เอากราบ
โอ้โห
อืม
ดำปี๋เลยครับ
<laughs> โอ้โห หอมมาก กลิ่นหอมแล้ว หอมรันจวนเลย นี่สวยงามเลยค่ะ ปลาสวยงาม ดูแบบว่ามันน่ากินมากเลยอ่ะ
มันขาดแล้ว ที่จริงต้องเอาไม้ก่อนนะ ไม้ใส่
เออใช่ใช่ต้องใส่ไม้ด้วย
อันนี้มันจะหักแล้วเนี่ย
เออ เออ อ่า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 
รอ
รอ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  อืม ค่ะ
ต่อไป
ต่อไปซอยหอมค่ะ ดูดูเขาทำนะ ชำนาญการมาก สายตาเธอนี่เนาะ ใส่น้ำมันจ้ะ เงี้ย
แล้วก็จะร่อนก่อนนะครับ
อืม เฮ้ย ไม่ใช่ ตลกนะเราอะ
ใส่ลงไป
เพราะว่า
อันนี้ไม่มีสูตรนะครับ ใครมีสูตรก็เม้นบอกได้
<laughs>
คนใดที่ถูกเจียว คือคนเดียวที่ถูกใจ
อันเลย
พอเราถ้าเราคว้าแยก มันจะเสียเวลา
อ๋อ
เราก็ตัดปัญหา เพราะว่าเราทานเอง เราจะทำยังไงก็ได้
ตอนนี้ก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็จะเอาไปพักไว้
เออ พักไว้ก่อน ใช้ได้ป่ะพ่อ ประมาณนี้ ลงไปค่ะ ทอด
ที่จริงก็มี นี่คือการเบาแก๊ส
เฮ้ยมันจะไหม้แล้ว เออ นี่คือการเบาแก๊ส นี่คือการเบาแก๊ส
อุ้ย
ใส่ตั้งหากนะบี้เอาใส่ลง
อ๋อใส่ตั้งหากใช่ไหมจ๊ะ
อืมแล้วบี้เอา
ไว้บี้เอา ใส่ไปเลยน้ำมะขาม อ๋อ
อ่า
ก็คือให้ละลายให้เดือดนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
แม่ก็คอยกำกับอยู่นะคะทุกคน <laughs> เพราะว่ากลัวกินไม่ได้
น่าจะกินไม่ได้นะ
<laughs> บ่นอะไร
น่าจะอร่อยครับ
บ่นเมียหรือเปล่า
ใช่
บ่นทำไม <laughs> อือหือ อือหือ คือเรียกว่าไม่ใส่น้ำเพิ่มแล้ว <laughs> เดือดเป็นที่เรียบร้อยจ้ะ แต่แล้วใส่นี่เลยเหรอพ่อ
อืม
เอาใส่ลงมาจ้า
อุ้ยเขาใส่ในถ้วยนี่
อ้าว
แล้วพอแล้วยกลงเลย
อ้าว ยกลงเลย
ใส่ถ้วยมันก็ไม่คุ้นนะดิใส่นั่น
อืม
ยกออกเลยนะเนี่ย
อุ้ยหอมอ่ะ อืม น่ากินมากเธอ
ไม่ใส่ชูรสนั่นน่ะ
เออ ไม่ใส่ชูรสเลย อร่อย เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมากเลยอะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็โรยพริกลงไปนะคะ อ่า เดี๋ยวตัดไปตอนกินกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สะเดาน้ำปลาหวาน
อืม
เดี๋ยวให้แม่กินสะเดานะ โมกินสะเดาไม่เป็น แล้วก็โมจะกินผักชีแทนค่ะ
โอเค
กินเลย
แต่ของมันมีอันนี้ด้วย
อะไรอะ
ผัดปลาไหล
ผัดปลาไหลเมื่อวานนี้
อืมอร่อยมาก
มามากินข้าวด้วยกันค่ะ แม่มากินข้าวด้วยกันค่ะ จิ้มก่อนไหมคะลูก
เราใส่อันนี้กันเลย
ต้องจิ้มไปเลย จิ้มได้ไหมคะ
จิ้มได้
นี่จิ้มไปเลยค่ะ ของโมก็แบบ ขอกินแบบนี้
แล้วก็สะเดา
อือหือ
นี่สะเดา
แกมีฝีมืออ่ะ อร่อย
ฝีมือมันอยู่ในสายเลือด
อือหือ
มีช้อนปะ
โหกินกับผักชีก็เข้ากันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินสะเดาอ่ะ แนะนำเลยกินกับผักชีคืออร่อยมาก คือมันดีมาก
จะแกะปลาไงวะเนี่ย
เออ แกะปลาก่อนนี้
หักเลย
อืมอืม อืม
นี่นะครับ อ๋อ
อืม
มันใหญ่ไป
อืม อืม หักปลาต้องหักอ่ะ มันใหญ่ ก็มีเสริมด้วยฮอทดอกกับไข่ดาวนะคะ
นี่
อืม
เนื้อขาวๆเลย
นี่ค่ะ
โอ้ร้อนร้อนร้อน
ขอกินบ้าง โอ้ยร้อนๆ กินปลาค่ะ ขอกินมือนะ แล้วก็ผักชีค่ะ กับข้าวบ้านๆเรากินมือคือมันอร่อยมากเลย
อันนี้มีรสเปรี้ยวเนี่ย
อืม
เปรี้ยวหวาน
ใช่ เปรี้ยวหวาน แล้วก็หอมพวกหอมเจียว แล้วก็กระเทียมพริกอะไรเงี้ย คือ พ่อเคยทำให้กินแล้วอร่อยมากพ่อกับแม่ค่ะ แต่วันนี้มาทำกินเอง อร่อย แต่พ่อกับแม่ก็กำกับแหละค่ะ
ขายได้ไหมเนี่ย
อืม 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 ปลาสดมากอ่ะ
อืม ก็ยังไม่ตาย
ผักชีอร่อยมาก สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลา ขอตัวกินก่อนนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไปกันนะครับสวัสดีครับ